3 ไอเดียสำหรับซื้อของขวัญไว้จับฉลากปีใหม่นี้นะคะ โดยงบไม่เกิน 500 บาทนะคะ ที่สามารถซื้อให้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ทั้งผู้หญิงค่ะ สวัสดีค่ะ ฟิวลิ่ง อีฟริด อีฟริด บิ้วตี้ ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหานะคะ ของขวัญไว้ไปจับฉลากปีใหม่โดยที่แบบว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย เป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ แต่ว่า on budget เนี่ยสามารถดูไอเดียได้ที่คลิปนี้เลย ฟิวลิ่งรวบรวมไอเดียมาไว้ให้แล้วค่ะ แล้วก็แน่นอนเลย ฟิวลิ่งจะส่งคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการแต่งหน้า เทคนิคการดูแลรักษาความสะอาดการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ รวมไปถึงไลฟ์สไตล์แบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ค่ะ แต่อย่าลืมนะ เช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางขวามือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไอเดียกันเลย We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ แน่นอนเลยช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ เป็นเทศกาลหนึ่งที่คนทั้งโลกรอคอยเลยนะคะ รวมไปถึงฟิวลิ่ง แล้วก็แน่นอนเลยผู้ชมทางบ้านแน่นอน เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมให้เราได้ทำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็สนุกมากๆด้วย อีกกิจกรรมหนึ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้นแน่นอนเลยนั่นก็คือกิจกรรมแลกของขวัญค่ะ ซึ่งฟิวลิ่งนะคะจากประสบการณ์ได้แลกของขวัญมาหลายปีแล้ว ไม่อยากจะบอกเลยว่ากี่ปีแล้วเขินนะคะ ซึ่งก็ยังตื่นเต้นทุกปีเลยนะคะ โดยปีนี้ฟิวลิ่งก็เราโตขึ้นเนาะ เราก็มีแลกของขวัญกับเพื่อนๆหลายกลุ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนะคะ แล้วก็กองละครหรือว่าเพื่อนที่คบสนิทกันข้างนอกอะไรเงี้ย ก็จะมี budget แล้วก็ไอเดียที่ค่อนข้างแตกต่างกันไป แต่ว่าไอเดียในการหาของขวัญในคลิปนี้เนี่ยขอบอกนิดนึงว่าจะเป็นของขวัญที่ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ แล้วก็สามารถเอาไป ซื้อให้เพื่อนที่ทำงานได้เพื่อนที่โรงเรียนได้ที่แบบว่ามีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ มาถึงไอเดียที่1นะคะ ไม่ว่างบ budget ของเราในการซื้อของขวัญเนี่ยจะเท่าไหร่นะคะ แต่ในกรณีคือ500ก็ได้อยู่นะ ให้ซื้อของขวัญที่ ใหญ่ไว้ก่อนแล้วก็หนักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์เคยซื้อของขวัญนะคะ ที่ชิ้นใหญ่เวลาแบบใส่กล่องแล้วก็เดินเอาเข้าไปในงานทุกคนจะแบบว้าว แล้วยิ่งถ้ามันหนักนะทุกคนจะแบบว้าวแบบดีใจอยากได้ของขวัญเรามากเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จากประสบการณ์คนที่ได้ของขวัญเราก็ค่อนข้างที่จะประทับใจไม่เคยมีผิดหวังเลยนะคะ โอเค อะไรที่ใหญ่ๆพอจะนึกออกไหมว่ามีอะไรบ้าง ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกงบไม่เกิน500บาท เพิ่งได้ไอเดียมาเหมือนกัน อันแรก ลิ้นชัก ลิ้นชักงบไม่เกิน500บาท แต่ใหญ่ไว้ก่อน อันนี้ก็อาจจะเบานิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เคยซื้อพัดลมนะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่200กว่าบาท ไปจนถึงแบบ 1,500 แล้วแต่ budget เลย แล้วก็อันล่าสุดที่ซื้อที่ฟิวลิ่งซื้อนะ แอร์ ลองไปหากันดูนะคะ แล้วก็ไอเดียอีกอันนึงที่แบบว่าเพิ่งคิดได้ โต๊ะนะคะ โต๊ะก็จะอยู่ที่แบบราคาหลากหลายเลย ฟิวลิ่งเคยดูใน Shopee นะคะ อะไรที่ใหญ่ๆบ้างอะ ติ๊กต๊อก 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 ตุ๊กตา เอ้ย แต่ว่าตุ๊กตาผู้ชายเขาไม่เล่นเนาะ อันนี้ก็อาจจะแบบขีดค่านิดนึงสำหรับเล่นแลกของขวัญที่แบบมีแต่ผู้หญิง อ่ะ โอเค จบกันไปแล้วกับไอเดียแรกนะคะ ไอเดียที่2นะคะให้เน้นของขวัญนะคะที่ใช้ได้จริง เช่นอะไรบ้างตื่นนอนมาดื่มละแก้วกาแฟ แต่ถ้าเด็กๆหน่อยเพื่อนอาจจะแบบเป็นแก้วกาแฟเย็นคนก็ฮิตกันนะคะ2 weekly plan ฟังดูมีสาระไหมเราเคยซื้อนะ weekly plan ที่แบบว่าจดว่าเอยปีหน้าวันนี้เราทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นแบบดีนะมีสาระเราเคยซื้อแล้วเพื่อนแล้วแบบอุ้ยเพื่อนแบบดีใจแล้วก็ขอบใจมากที่แบบเราซื้อให้นะคะ มีอะไรบ้างหมอน หมอนข้างผ้าห่มเตารีดไอน้ำเตารีดธรรมดาอันนี้ก็ได้นะเป็นของที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆปากกาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช้ทุกคนอยู่แล้วสมุดจด อาจจะแบบถ้ามันราคาไม่แพงมากอาจจะซื้อหลายเล่ม อันเนี้ยก็เป็นไอเดียที่ดีนะยาสีฟันแปรงสีฟันนี่ฟิลิงเคยซื้อนะเคยซื้อแจกเพื่อนๆทุกคนเลยแปรงสีฟันเพราะว่าเขาใช้ได้จริงราคาอาจจะแบบไม่แพงนะคะแต่ว่าเราก็แบบซื้อหลายอันหน่อยแต่มันมีแปรงสีฟันไฟฟ้านี่เราก็ซื้อแปรงสีฟันไฟฟ้าก็ได้ที่มันแบบว่า on budget นะคะไม่เกิน500 บาทอีกอันนึงเพิ่งนึกขึ้นได้นาฬิกาปลุกอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ budget แบบ on 500 บาทนะคะถ้าแบบว่าอาจจะเป็นนาฬิกาที่แบบมียี่ห้อนิดนึงนาฬิกาปลุกอะไรแบบนี้ที่วางแล้วก็แบบกดตอนเช้าอะไรประมาณนี้ก็ลองไปหาดูกันได้นะคะเดี๋ยวไอเดียที่ฟิวลิ่งพูดไปเดี๋ยวฟิวลิ่งจะหาลิงก์ของแต่ละอย่าง ที่มีส่วนลดนะคะแปะไว้ที่ description ข้างล่างใครที่แบบว่าสนใจแล้วก็แบบอยากจะซื้อก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนละเดี๋ยวฟิวลิ่งจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างค่ะใครที่แบบว่ามีไอเดียอย่างอื่นก็พิมพ์มาบอกได้นะคะว่าแบบเฮ้ยไม่เกิน500 บาทใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะ เดินทางมาถึงไอเดียสุดท้ายแล้วนะคะนั่นคือไอเดียที่3สำหรับซื้อของขวัญไปเล่นจับฉลากปีใหม่นี้นะคะโดยแบบว่ามีงบ on budget เพียงแค่500 บาทฟิลลิ่งแนะนำเลยให้ซื้อของขวัญที่สร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้ค่ะโอเคมีอะไรบ้างเช่นกระทะไฟฟ้านะคะหรือว่ากระทะอเนกประสงค์ที่แบบฟิลลิ่งเคยเห็นอะฝั่งนึงมันแบบ ไว้จีๆได้ไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรจีๆอะ และถ้ามันอุ่นร้อนเราทานได้อีกฝั่งนึงก็จะเป็นแบบเหมือนหม้อชาบูหรือว่าจะเป็นชาบูก็ได้ฟิลลิ่งเคยเจอนะคะในเว็บออนไลน์ราคาไม่เกิน500 บาทนะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องครัวที่ผู้รับเนี่ยได้รับรู้สึกว่าได้มีประสบการณ์ใหม่ๆในการทำกับข้าวฟิลลิ่งว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ที่ดีนะไม่ว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะนาฬิกาออกกำลังกายฟิลลิ่งเคยเจอนะคะราคาแบบ on budget ไม่เกิน500 บาทแล้วก็อีกอันนึงเกือบซื้อและ วิทยุแบบพูดได้อะวิทยุแบบอัจฉริยะเพิ่งเคยเจอราคาแบบไม่แพงก็ลองไปดูในเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่าwalk in ไปดูที่ห้างสรรพสินค้าดูนะคะแต่ถ้าใครแบบว่าฟังไอเดียนี้แล้วอยากจะซื้อเลยเดี๋ยวฟิลลิ่งจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะที่แบบมีส่วนลดไว้ที่ description ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็ gift card นะคะบัตรกำนัลแบบว่าแปลกๆปีนี้ฟิลลิ่งซื้ออยู่นะคะของโกวาบิ เขาก็จะมีให้เลือกตั้งแต่500 1,000 1,500 นะคะซึ่งเราซื้อ voucher จริงๆอ่ะ500ใช่ไหมแต่ว่าราคาที่เราซื้อเราได้ส่วนลดอีก 10% ในโกบิยังไงฟังดีๆตอนซื้อนะคะอย่าลืมใส่ส่วนลด FE W10 ได้รับส่วนลดทันที 10% ก็จะเหลือประมาณอยู่ 400 กว่าบาทปะแล้วก็ได้ cashback คืนอีก ก็คุ้มนะเพื่อนก็ได้เอา voucher ของ Gobi นี่ที่เราซื้อให้เนี่ยเอาไปเช่นแช่ออนเซ็นทำผมต่อยมวยเห็นไหมมีกิจกรรมอะไรแปลกๆให้แบบคนที่ได้รับของขวัญจากเราเนี่ยได้แบบประสบการณ์เพิ่มอีกเยอะเลย gadget ใหม่ๆนะคะที่แบบว่าเป็นของแบบเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ผู้ชายจะชอบผู้หญิงบางคนก็ชอบนะราคาไม่เกิน500 บาทมีเยอะแยะเลยเพราะว่าฟิวลิ่งเคยเปิดเจออยู่อีกไอเดียหนึ่งนะคะนั่นก็คือเทียนหอมค่ะซึ่งแบบว่าฟิวลิ่งชอบมากเลยนะเทียนหอมแล้วก็ผู้ชายเขาก็ชอบมั้งพอจุดแล้วมันแบบหอมอ่ะอีกอันนึง diffuser ที่เป็นเครื่องอ่ะ diffuser นะคะมันจะแบบสร้างประสบการณ์จากห้องแบบเดิมๆนะคะจะทำให้ห้องของเราเปลี่ยนเป็นห้องใหม่เหมือนโรงแรมหรูอะไรประมาณนี้เลยอีกอันนึงไอเดียนี้พี่ฟิวลิ่งเห็นเพื่อนแบบซื้อใช้อยู่ที่มันเป็นแบบไฟฉายเนี่ย เหมือนหนังกลางแปลงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรโปรเจคเตอร์ไว้ดูหนังอันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ราคาแบบยัง on budget อยู่นะคะเดี๋ยวจะหาลิงก์ที่แบบว่าราคาดีๆมาแปะไว้ให้นะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาของขวัญพิเศษแบบว่าเฮ้ยซื้อแล้วแบบเพื่อน love แน่นอนเลยนะคะให้คนสนิทหรือว่าเพื่อนแบบว่าของเราคนไหนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะนี่เลยพี่ฟิวลิ่งมีนี่มาแนะนำเลยซื้อให้เพื่อน love แน่นอนเลยอุปกรณ์ช่วยใส่แล้วก็ช่วยถอดนะคะคอนแทคเลนส์จากแบรนด์ Dr. Eye นะคะที่เรานำเข้ามาขอบอกเลยว่ามีไม่เยอะนะคะเป็นวัสดุเกรดการแพทย์แบบนี้เลย ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็นำเข้ามาเองขอบอกเลยว่ามีไม่เยอะของดีแบบนี้คิดว่าจะราคาแพงใช่ไหมไม่เลยค่ะราคาอยู่ที่550 บาทนะคะ EMS อีก50 บาทแต่โบนัสบอกแล้วพิเศษมากเลยโชคดีมากเลยคนที่ดูคลิปนี้นะคะพี่ฟิวลิ่งขอให้เฉพาะคนที่อยู่ในคลิปนี้เท่านั้นนะคะราคาเหลือเพียง450 บาทโอ้แล้วก็ส่งฟรีไปเลยหูเหมือนกับแบบว่าได้เงินคืนไปเลยนะคะอีกต้องเกือบ100 กว่าบาทแถมส่งฟรีไปอีกราคานี้ manager ปวดหัวไปเลยโอ้ขอโทษด้วยนะคะ manager โอเคใครที่อยากได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ capture ราคานะคะ450 บาทแล้วก็บวกส่งฟรีโปรนี้นะคะไปให้แอดมินด้วยขอบอกเลยนะคะว่าเหลือไม่เยอะแล้วต้อง capture ราคาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ราคานี้เพราะเขาไม่รู้ว่าเราสนิทกัน นะคะแล้วก็โปรพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะเฉพาะคนที่แคปหน้าจอแล้วก็จ่ายเงินให้แอดมินก่อนเที่ยงคืนนี้เท่านั้นนะคะถ้าเลยเที่ยงคืนนี้แล้วแอดมินจะแบบว่าไม่อ่านข้อความเลยรีบนิดนึงนะคะขอบอกเลยว่าของเรามีไม่เยอะแล้วก็คุณภาพมากๆเลยใช้ไม่ดีการันตีคืนเงินทุกเคสนะคะพี่ฟิวลิ่งการันตีเลยเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะไม่ว่าจะแบบว่า ถอดคอนแทคเลนส์ยังไงนะอันเนี้ยดีสุดง่ายสุดเร็วสุดแทบจะแบบว่าไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำไปนะคะใครที่มีปัญหาในการใส่แล้วก็ถอดคอนแทคเลนส์นะคะก็แนะนำซื้อเองก็ได้ใครอยากรู้ว่าใช้ยังไงสามารถตามไปดูที่ลิงก์ที่ป้ายไว้ให้ข้างบนนะคะโอเค ขอบคุณน้องๆที่ดูคลิปของพี่ฟิวลิ่งมาถึงตรงนี้มากๆเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างกับคลิป 3 ไอเดียนะคะ ซื้อของขวัญไปจับฉลากปีใหม่ ด้วยงบ 500 บาทได้ไอเดียกันแล้วหรือยังเอ่ยปีนี้ใครได้ของขวัญอะไรมาพิมพ์บอกกันด้วยนะ โอเค ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆอีกครั้งนะคะ แล้วก็แน่นอนเลยพี่ฟิวลิ่งจะส่งคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่า vlog ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นช่วงนี้จะทำเยอะหน่อยนะ ก็แบบว่าดูกันหน่อยอยากให้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาความสะอาดนะคะ จากการใส่คอนแทคเลนส์แต่งหน้านะคะ เทคนิคการดูแลตัวเองให้สวยงามอยู่สม่ำเสมอ จะส่งให้น้องๆแบบนี้นะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ แต่อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าเรากดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งใครสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับ contact lens นะคะ สามารถไปปรึกษาฟรีได้ที่ไลน์นี้เลยรวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เป็นร้านของพี่ฟิวลิ่งเอง ปรึกษาเกี่ยวกับ contact lens ได้ฟรีเลย หรือว่าใครที่มีคำถามอย่างอื่นนะคะ สามารถพิมพ์ได้ที่คลิปนี้ได้เลย หรือว่าพิมพ์ได้ทุกคลิปเลยนะคะนิดนึง contact lens ถ้าใครอยากจะแบบว่า consult หรือว่าคุยกันโดยตรงกับพี่ฟิวลิ่งนะ แนะนำให้พิมพ์ใน YouTube ดีกว่า เพราะว่าพี่ฟิวลิ่งเป็นคนตอบเอง บางทีใน LINE แอดมินก็จะเป็นคนตอบค่ะแล้วก็อีกนิดนึงใน LINE เดี๋ยวเราจะมีคุณหมอมา consult ตอบปัญหาเกี่ยวกับ contact lens แล้วดีใจมาก แต่ว่าเดี๋ยวดูวันกันอีกที แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งวันให้ทราบนะคะ ว่าวันไหนจะมีคุณหมอตามา consult ให้โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ติดตามมาถึงตรงนี้มาก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ในรูปกับตัวจริงอันไหนสวยกว่ากันคะ